แจ่วแซ่บบ่ สิวขึ้นหน้า เรามาเที่ยวทะเล ทั้งลุ่มทั้ง
อืม แบบ มีไก่ แล้วก็อยากจะอวดมาก
ไข่ปรุง
เมื่อไข่ปรุงสีมือหนึ่งฤทัย มาวัดได้ค่ะพากันหอบของกินมาปานเผินมาเที่ยว แล้วก็น้ำเรียนๆกันสามแก้วสองคน
เกี่ยวสองคน
แล้วก็นี่เผือกทอด แล้วก็มีอยากจะอวดมาก
อืม
น้ำจิ้มด้วย เยอะแยะเป็นถุง
อันนี้ของเรา อันนี้ของเราเองเราจะทำขายกันนะคะ
เออ
ถ้าทำอันนี้เราเอามาเป็นตัวอย่างเนาะ
อันนี้มันเป็นตัวอย่างเนาะเนี่ย
เราจะทำขายนะคะ
เขาสิเฮ็ดขายเอง
แบรนด์ของเราเนาะ
แบรนด์ของเราเอง น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็มี ซีฟู้ดด้วย
ปลาร้าก็มีนะคะ แต่เราไม่ได้เอามาวันนี้นะคะ
ปลาร้าก็มี มีเยอะเลย
เราไม่ขโมยมา เราไม่
ฮะ
โอเค
โอเค
บ๊ายบาย